ครับแล้ววันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเรื่องในการทำคอลัมน์กันนะครับ ของเอกสาร Microsoft Word 2010 กันนะครับ ในการสร้างคอลัมน์นี้นะครับ สามารถทำได้เช่นพวกแผ่นพับหรืองานใบปลิวนะครับ จะแบ่งเป็นคอลัมน์เป็นทีละล็อกละล็อกอย่างเงี้ยครับเป็นคอลัมน์คอลัมน์แต่ละคอลัมน์นะครับ เราสามารถกำหนดได้นะครับ ว่าจะใช้กี่คอลัมน์นะครับ ซึ่งในขั้นตอนในการทำก็มีดังนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเลือกที่เค้าโครงหน้ากระดาษนะครับ จากนั้นเราให้เราไปที่คำว่าคอลัมน์นะครับ มีตั้งแต่ 1 คอลัมน์ 2 คอลัมน์ 3 คอลัมน์ แล้วคอลัมน์ซ้าย คอลัมน์ขวานะครับ หรือคอลัมน์เพิ่มเติมก็ได้นะครับ คอลัมน์เพิ่มเติมในที่นี้หมายถึงเราจะกำหนดคอลัมน์ของเราเองก็ได้นะครับ แต่ละคอลัมน์นะครับ ตามใจชอบของชิ้นงานของเรานะครับ ในที่นี้ผมยกตัวอย่างเป็นแค่ 3 คอลัมน์นะครับ แล้วก็พิมพ์จำนวนคอลัมน์ไปตามที่ต้องการบริเวณนี้นะครับ ให้เป็นเลข 3 จากนั้นเราก็ตอบตกลงนะครับ ทั้งนั้นเราจะได้ 3 คอลัมน์แล้วนะครับ บริเวณแถบไม้บรรทัดจะแบ่งเป็นคอลัมน์นะครับ เป็นล็อก 1 ล็อก 2 ล็อก 3 นะครับ เป็นแต่ละคอลัมน์นะครับ สามารถทำแผ่นพับหรือว่าพวกโบรชัวร์แผ่นงานได้เลยนะครับ